น้องนิวยอร์ค ชิวาวาขนยาวเพศผู้ สีขาวช็อกโกแลตแทนครับ มีคิ้วมีแก้ม เกิดวันที่ 19 กรกฎาคม ปี 55 ครับ เป็นสามสีนะครับ tricolor หรือแฟนซีครับ marking ที่หน้าสวยนะครับ กรงอื่นๆที่เขาร้องนั่นเป็นเพราะว่าเขาเห็นนะครับ เขาก็อยากจะออกมาเล่นด้วย ก็เลย ร้องกัน แต่ถ้าปล่อยออกมาทีเดียวเดี๋ยวเกรงว่าจะ ถ่าย น้องตัวที่อยากจะถ่ายไม่ทันนะครับ เขาจะเล่นกันเยอะมาก ไหนเอาหน้าน้องนิวยอร์คมาดูครับ นิวยอร์คมองมือป๊าป๊าครับลูก ไหนเอาหน้าด้านข้างครับ <laughs> อยากเล่นจัดเลยโอโรสร้องใหญ่ โอเค สี่ตัว ดูหางนะครับ ดูหางนะครับ โอเค พอแล้ว นั่นครับ เจ้าของเสียงครับ ที่มาของเสียง คือ เธออยากจะออกมาเล่นใจจะขาดรอนแล้วนะครับ